ในอดีตปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีการลักลอบตัดต้นไม้จากป่าดูนลำพันเป็นจำนวนมาก เพื่อนำฟืนไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในการทำเกลือสินเธาว์ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม และในขณะนั้นไม่มีการเข้ามาควบคุมดูแลจากภาครัฐ ด้วยความห่วงใยต่อสภาพสิ่งแวดล้อมบ้านเกิด ครูบัวเรียน วาปีสา จึงได้รวบรวมอาสาสมัครเพื่อปกป้องผืนป่าแห่งนี้ โดยตั้งกลุ่มชมรมอนุรักษ์ดูนและปูทูลกระหม่อม
มันเกิดจากจิตสำนึกของผมเองนะ ว่าเมื่อ เมื่อเห็นป่าเนี่ย ถูกทำลาย เมื่อเห็นป่าถูกบุกรุก มันก็คิดในใจว่าเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะแก้ปัญหานี้ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยไป เริ่มสมัครพรรคพวก คนที่มี ความคิดร่วมกันคนที่มีใจที่จะอนุรักษ์ร่วมกัน ก็ประมาณ สามสี่ คน ห้า คนในที่สุดก็ขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ในช่วงนั้นชมรมอนุรักษ์ดุลและปูทูลกระหม่อมเนี่ยจากเริ่มต้นจาก สาม สี่ ห้า คนกลายเป็นคน สี่ห้าร้อย คน
ป่าดูนลำพันตั้งอยู่ที่อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ สามร้อยสิบเอ็ด ไร่ มีลักษณะเป็นป่าพรุน้ำจืด เป็นพื้นที่แห่งเดียวในโลกที่พบปูทูลกระหม่อม และเพื่อเป็นการอนุรักษ์ผืนป่า ตลอดจนทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า รวมทั้งเพื่อเป็นการป้องกันภัยคุกคาม และปัญหาการบุกรุกพื้นที่และระบบนิเวศ ซึ่งจะส่งผลให้ปูทูลกระหม่อมสูญพันธุ์ได้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้ประกาศให้พื้นที่แห่งนี้เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูนลำพันตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ในการ สร้างเครือข่ายให้ประสบผลสำเร็จนั้นทุกอย่างเราจะต้องทำก่อน คือตามที่ผมทำเนี่ยจาก โครงการอะไรก็ตามเกี่ยวกับการบวชป่าปลูกป่าตั้งศาลเจ้าป่าอนุรักษ์ป่า การขยายพันธุ์พืช ทุกอย่าง เราจะต้องทำให้เขาดูก่อนคือจากหนึ่งถึงสิบเนี่ยเราทำให้ดู จากสิบเอ็ดถึงร้อยเนี่ยเขาจะต่อยอดให้เราเราเป็นพี่เลี้ยง เราเป็นเครือข่ายที่จะช่วยอุดหนุนเขา ช่วยเป็นกำลังใจให้เขา
จากผืนป่าดูนลำพันสู่ผ้าไหมมัดหมี่ จังหวัดมหาสารคามได้กำหนดให้ผ้าไหมมัดหมี่ลายสร้อยดอกหมาก เป็นลายเอกลักษณ์ประจำจังหวัด และได้พัฒนาลวดลายต่างๆ จนกลายเป็นลายผ้าประจำอำเภอ นอกจากลายขอขจร ซึ่งเป็นลายผ้าประจำอำเภอนาเชือกแล้ว ครูบัวเรียนยังได้ส่งเสริมให้สมาชิกในกลุ่มทอผ้าไหมผ้าฝ้าย บ้านห้วยทราย ออกแบบลวดลายของปูทูลกระหม่อม เพื่อเป็นการต่อยอดงานฝีมือของกลุ่มอีกด้วย
จะพยายามผลักดันให้คนจังหวัด มหาสารคามทุกคนใส่เสื้อลายปูทูลกระหม่อมทั้งหมดเลย เพื่อให้เป็นอัตลักษณ์ของ มหาสารคาม
อีกหนึ่งภูมิปัญญาคือการนำเปลือกของต้นรกฟ้ามาย้อมผ้า รกฟ้าหรือต้นเชือกเป็นพืชในสกุลสมอ ลักษณะเป็นไม้ต้นผลัดใบขนาดใหญ่ เปลือกต้นขรุขระ สีเทาดำ พบได้แทบทุกภาค โดยขึ้นในป่าเต็งรังและป่าเบญจพรรณ ต้นรกฟ้าเป็นไม้เนื้อแข็ง คนนิยมตัดไปทำสิ่งปลูกสร้าง เพื่อให้เกิดการอนุรักษ์ต้นรกฟ้า คือการนำเฉพาะเปลือกมาย้อมผ้า นอกจากสีที่ได้จะเป็นสีธรรมชาติแล้ว ยังติดทนนานกว่าสีเคมีอีกด้วย
การสร้างจิตสำนึก ในการอนุรักษ์ ศิลปวัฒนธรรมประเพณี เกี่ยวกับเรื่อง ฮีตสิบสองคลองสิบสี่ แล้วก็เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปในฮีตต่างๆกันด้วย
ฮีตสิบสอง หมายถึงประเพณี สิบสอง เดือนที่เกี่ยวเนื่องกับหลักทางพระพุทธศาสนา ความเชื่อและการดำรงชีวิตทางเกษตรกรรม ซึ่งชาวอีสานยึดถือปฏิบัติกันมาแต่โบราณ มีแนวปฏิบัติที่แตกต่างกันไปในแต่ละเดือน เพื่อให้เกิดสิริมงคลในการดำเนินชีวิต คองสิบสี่ หมายถึง ครองธรรม สิบสี่ อย่าง เป็นกรอบหรือแนวทางที่ใช้ปฏิบัติระหว่างกันเพื่อความสงบสุขร่มเย็นของบ้านเมือง
เมื่อเมื่อเราเดินป่าเนี่ย คือปกติแล้วเนี่ย สิ่งที่ขาดก็คือน้ำใช่ไหม สิ่งที่ขาดก็คือน้ำ ทำยังไงล่ะ เราจะได้น้ำกิน มันจะมีเครือไม้ชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่าเครือน้ำเออเครือน้ำ เครือน้ำเนี่ย ต้องตัดให้เป็นนะ ถ้าตัดไม่เป็นจะไม่ได้น้ำเลย เออน้ำจะไม่ไหลออกมาเออ นี่คือภูมิปัญญาอีกแหละ ตัดพร้อมกันปุ๊บ เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ไหลคืนไง เหมือนเหมือนกับว่าอ่ะ อ่ะต้องต้องต้องตัดพร้อมกันบนและล่างเออ
บนและล่าง
ถ้างั้นมันไหลคืน รูปูทูลกระหม่อมเนี่ยอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่จะต้องรู้ว่าใต้รูจะต้องมีน้ำ
น้ำ
ถ้ามีรูจะต้อง ใต้รูจะต้องมีน้ำ
เขาจะขุดรูไปถึงน้ำใต้ดิน
ระดับน้ำใต้ดินปูต้องขุดถึงระดับน้ำใต้ดินเนี่ย
อย่างรูปูกับรูงูหรือว่ารูสัตว์อื่นเงี้ยมันมีความแตกต่างกันยังไง
แตกต่างแตกต่างนะครับรูปูหนึ่ง
มากๆเลย
อย่าง
อย่างก็จะไปเห็นรอยรอยเท้าเขา
อืม
สองเออเขาเรียกอะไรขี้พอดใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ที่เขาขุดออกมานะครับ
ครับ
อ่า แล้วก็จะรูรูงูนี่จะมีความลื่นมัน
เมื่อกลางปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครูบัวเรียนได้เข้ารับพระราชทานเข็มพิทักษ์ป่า จากพระหัตถ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการนั้น พระองค์ตรัสถามว่า เหนื่อยไหม รักษาป่า ครูบัวเรียนทูลตอบว่า ไม่เหนื่อยพระพุทธเจ้าค่ะ แสดงให้เห็นถึงความเอาพระทัยใส่พสกนิกรทุกหมู่เหล่า จากเหตุการณ์วันนั้นจึงเป็นกำลังใจสำคัญของครูบัวเรียน ที่จะเสียสละอุทิศตน และตั้งปณิธานทำงานด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตลอดไป